สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาข้าวขึ้นนะครับที่นี่ ทีมงานกันเดิมๆ นะครับ
เอาเสื้อแม่มาด้วยดิ
เอา
เอาขนมลงมา ขนมลงมา
เรียกเขาเจ้ามากินข้าวก่อนเอา
เขากินแต่เขาเนี่ย เขากินมาแล้วเองนี่มันทันได้กิน
ผมก็กินมาแล้วคือกันนี่
เออ
กับข้าวลงมา
นะครับ พวกตา พวกลุง พวกน้าเพิ่น
กลับไปอีกนี่ กลับไปตลาดอีกนี่ตอนถูก
ก็ไปเอาสมุดเกษตรยังว่าพอดียังว่า
เอาข้าวขึ้นนะครับพี่ บรรยากาศอยู่บ้านนอกนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ หน้านี้
ไอ้นั่นมันบุหรี่นี่ เออ ที่ว่าอะไรบุหรี่มันมาทำไมมันอยู่บ้านสว่าง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ลิ้นเหล้าไม่ ลิ้นเหล้าไม่ตาเนี่ย ให้ลุงเนี่ย เร็ว เดี๋ยวค่อยทำ ทีมงานเขาเจ้าก็มาแล้ววะเนาะ
มันที่นี่ก็เปิดใหม่
ไปตลาดนี่
เขาไปตลาดเจิมจัดจังหวัดเจิมจัด
อาหารการกินนะครับ โอ้ เดี๋ยวเป็นลังเลยนะ แน่นอนเถอะวะ โอ้ ปลาดุก ปลาดุกนาพร้อมนะครับ ปลาดุกนา ปลาดุกนา
มึงโทรบอยปองยัง
บอกแล้ว เดี๋ยวมา กำลังกินข้าว บอกกล้าไปกินนี่ อาย
ตอนนี้เองไปอยู่จังไหนยังบ่ได้บอกมันเนาะ
เออ มันก็ยืนอยู่หน้าบ้าน
เออ บอกไปยืนอยู่หน้าบ้านมันน่ะ มันตามเองมา
คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ
กินข้าวเหนียวด้วย
ขอบคุณครับ
เจ้า